มึงให้กูหัวเราะมึงได้ทุกคลิปไอ้ควายลายจุดไอ้ควายปอยเปตเออนะมึงใจเย็นๆตอนนี้บ่อนคาสิโนมันก็พังไปทีละจุดทีละจุดนะกูเนี่ยนะฝั่งกูคนไทยเนี่ยเป็นคนดีไม่เคยคิดทำร้ายประชาชนคนเขมรหรอกไม่ได้เหี้ยเหมือนพวกมึงนะมันต้องใจเย็นๆถ้ายิงไปหมดเลยเนี่ยมันก็จะผิดกฎเขาอีกเพราะว่าเขาห้ามทำร้ายประชาชนแต่พวกกูเนี่ยก็ทำลายบ่อนคาสิโนของมึงไปหลายจุดแล้วแล้วก็ฐานบัญชาการของมึงก็พังไปหลายจุดแต่ว่าไอ้เรื่องนับเนี่ยนะนับเวลานับอะไรเนี่ยกรุณาอย่าลืมไปนับศพทหารของมึงที่ตายด้วยนะครั้งที่แล้วนี่นับไม่ถูกนะเออนับไม่ถูกขนาดประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มันนับเนี่ยก็ยังเป็นพันแต่พวกมึงนับได้แค่สิบยี่สิบ
ก็ไม่เป็นไรนะอะไรที่มันพังแล้วก็ซ่อมใหม่นะค่อยซ่อมใหม่ดีกว่าแล้วก็ โอ้โหมึงยังมีหน้ามาบอกว่า พวกมึงเป็นคนดีเลยเหรอฮะ ประชาชนบ้านกูนี่ตุยกันกี่คนฮะบ้านเรือนประชาชนวัดโรงเรียน นี่คนดีแล้วเหรอฮะ อีสัตว์คนดีแล้วเหรอฮะ อ่ะแล้วมึงบอกว่าอย่าลืมไปนับศพทหาร พวกกูนี่นับมาแล้วนะรอบที่แล้วนี่คือหลักสิบ หลักสิบนะไม่ใช่หลักร้อย แต่ถ้ามึงบอกว่า เป็นพัน เป็นพันของมึงนะไม่ใช่ของกูไม่ใช่ฟังทหารของกู ก็คือฟังทหารของมึงนะแล้ว มึงอย่าลืมนะ มึงช่วยไปนับศพที่หาดใหญ่ด้วยนะ กูได้ข่าวว่าตุยกันอ่ะเป็นพันเหมือนกัน พันสองพันนะมึงลองคิดดูนะ ซอยเดียวอ่ะ ร้อยกว่าศพอ่ะ มึงหากันเจอหมดหรือยัง แล้วหาดใหญ่เนี่ยมันมีกี่ซอย น้ำท่วมขนาดไหน มึงไปหาหรือยังนะ พากันไปหาด้วยนะ เออศพหายังไม่เจอเลยแม่งมันมาเปิดสงสงครามกับบ้านกูอีกนะรัฐบาลของมึงนี่ตัวดีเลย นะ เออเห็นพวกมึงนี่คือไม่ค่อยฉลาดกันหรือฉลาดเหลือน้อย เนาะ คือ ไม่เป็นไรนะแล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะคือเสด็จพ่อกูเนี่ยไม่ไปไหนแน่นอนนะ มึงไม่ได้มีปัญญาอะไรไปทำให้เขาแบบอยู่ในประเทศไม่ได้ นะ เขาไม่ทิ้งประชาชนแน่นอนนะมึงไม่ต้องกังวลเลยตรงเนี้ย กูยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยกูเอาหัวกูมาประกันเนี่ย เสด็จพ่อกูเนี่ยไม่มีไม่มีวันที่จะ ทิ้งประชาชนพวกกูไปนะเพราะว่า มึงไม่ได้แบบ เก่งกาจอะไรขนาดนั้น นะมึงไม่ได้เก่งกาจอะไรขนาดนั้น เอออย่าลืมนะ ถ้ามึงไม่เชื่อกูอะมึงไปถามบิ๊กโจ๊กอะเออเขามีข้อมูลอยู่ รัฐบาลของพวกมึงนี่คือ ยังหาศพยังไม่เจอนะ ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนบ้าง ไปหากันเองนะไปหาให้เจอนะ และรอบที่แล้วเนี่ย ไอ้ที่ตากควายเนี่ย เป็นเบื่อเลยใช่ไหมเป็นปุยเยอะแยะเลยนะพวกมึงเนี่ยไม่กล้าที่จะเข้าไปเก็บ นะเพราะพื้นที่ตรงนั้นนะพวกกูนี่ยึดอยู่ มึงจำได้ไหม เออเป็นพันนะไม่ใช่ฝั่งนี้แต่เป็นฝั่งมึงนะ ไอสัตว์